นี่คุณได้มีโอกาสไปร่วมงานกับเขาด้วย
บรรยากาศ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆตกใจกับข่าวนี้มากๆนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่แบบว่าช็อกกันเกิดแบบ คนในวงการบันเทิงนะครับแล้วก็พี่ๆศิลปินตลกนะฮะซึ่งผมเนี่ยตกใจมากๆคือเมื่อตอนกลางคืนผมจำได้เลยว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสไลฟ์ใน IG ตอนประมาณตี 1ถึงเกือบตี 2นะฮะ
อืม
แจ๊สชวนชื่นนะฮะแล้วก็คุยกับภรรยาคุณแจ๊สก็คือเป็นแบบ IG แล้วก็แบบ คุยเล่นตลกอะไรกันไปแล้วก็พูดถึงเรื่องน้าค่อมนะฮะแล้วก็แบบ คุณแจงเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้คุยกับผมตอนช่วงคืนนะฮะแล้วก็คุณแจงก็รู้สึกแบบเหมือนแบบว่า เศร้าแล้วก็มีความรู้สึกเครียดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ตื่นมาก็คือเครียดเรื่องน้าค่อมนะครับแบบรู้สึกแบบสงสารถึงแกอะไรเงี้ยครับผมก็
ครับ
ไม่คิดเลยฮะว่าตื่นมาจะต้องเจอกับข่าวอะไรที่แบบ
อืม
ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
คือ
อืม
ภาวนาว่าเดี๋ยวน้าค่อมต้องหาย
อืม
อืม
จริงๆไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วทุกคนคิดว่าน้าค่อมจะต้องดีขึ้นเรื่อย
อืมใช่ จริง
เมษาเนี่ย
ๆครับ
ผมเนี่ยได้มีโอกาสอยู่กับน้าค่อมนอนกับน้าค่อมที่เชียงใหม่
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็ผมเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าน้าค่อมยังปกติอยู่แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยจนเกิดที่กลับมานะฮะน้าค่อมติดเชื้อโควิดอย่างที่บอกไปนะครับไทม์ไลน์ต่างๆนะฮะก็
อืม
คนเครียดมากตกใจมากเพราะว่ารู้ว่าน้าค่อมเนี่ยมีโรคประจำตัวเยอะนะครับผม
อืม
แล้วก็ผมเนี่ย
อืม
ผมก็มองว่าทุกคนน่ะรักน้าค่อมแล้วก็แบบเอ็นดูน้าค่อมแบบแกเป็นเหมือนอาจารย์แล้วก็
อืม
พี่น้องตกนักแสดงทุกคนรักน้าค่อมแฟนๆ
อืม
พอตอนเช้าเนี่ย ข่าวบอกว่าน้าค่อมเนี่ยเสียชีวิตนะฮะช่วงเวลาเกือบ 7 โมงเช้านะฮะ
อืมอืม
คนตกใจ เมื่อวานนี้เนี่ย ได้พูดในแฉไปนะครับก็คืออาการของน้าค่อมเนี่ยโคม่าก็ไม่คิดว่าแบบน้าค่อมจะไปเร็วมากๆนะฮะเรารู้สึกว่า เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ ผมก็ได้มีโอกาส ไปที่งานนะครับตอนช่วงเวลาบ่าย 2:30 นนะครับพอไปเนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันเป็นงานศพที่ แม่งไม่เคยเห็นที่ใดมาก่อนว่าแบบแม่งโคตรไวเลย บอก เรายังต้อง
อืม
เสียชีวิต
อืม ครับพูดคุย
ค่ะ
ไอ้โรค
กับญาติ
ค่ะ
ไม่รีบเอาศพขึ้นไปในเมรุเลย
อืม
แล้วเราได้แค่ขับรถอะ ขับรถวนดูเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่มีโอกาสแม้แต่ล่ำลาเลย
อืม
ใช่มันไม่มีแบบคือทุกคนแบบว่าทุกคนก็กลัวหมด
ครับ
กลัวว่า มันจะติดเชื้อกลัวว่าแบบต้องเว้นระยะห่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่น่าเศร้าอ่ะ
ค่ะ
ลูกนคร กับแฟนเขาอะ
น้องไอซ์กับแบงค์ครับ
ค่ะ
ได้ไปที่งานแต่ตัวภรรยาของนครอะไม่
ครับ
อืม
ได้ไปที่งาน
อืม
อืม
ไม่ได้ไปเพราะว่าติดเชื้อโควิดอยู่นะ
รักษาตัว
ค่ะ
ฮะแล้วก็
อยู่อืม่
ใช
คือทุกคนแบบ
อืม
อืม
มันเป็นอะไรที่ โคตรแย่เลยพี่มันเป็นอะไรที่โคตรแย่เลยแล้วผมไปแล้วผมรู้สึกแบบผมลงไปแล้วก็ได้มีโอกาสไปคุยนะฮะไปคุยกับพี่หลุยเชิญ
ค่ะ
ก็เขาได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ เขาเผาเสร็จเนี่ยนะฮะเขาก็จะ เก็บกระดูกนะครับเก็บกระดูกของนครเนี่ยรอไปลอยอังคาร
ค่ะ
อืม
แต่เขา รอให้แม่เอ๋เนี่ยออกจากโรงพยาบาลก่อนตามที่คุณหลุยเชิญยิ้มบอกว่า
อืม
ครับ
แม่เอ๋ประมาณอีก4 วันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่ตามที่พี่เอ๋พูดหรือเปล่านะผมก็ฟังเขามาเพราะว่าผมได้ไปคุยกับเขานะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ เว้นระยะห่างปลอดภัยแล้วก็ในงานเนี่ยก็คือทุกคนใส่แมส
เออ
ไปหมดทุกอย่างนะครับแต่แค่ตกใจตรงที่ว่าแบบ คือสงสารตัวพี่ไอซ์พี่แบงค์นะฮะแล้วก็ แบบ คือรักนครมากนครเหมือนแบบ เหมือนเป็นพ่อเราเลยอะทุกครั้งเวลาเรา
อืม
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 ไปเจอ แม่งโคตรมีความสุขเลยเหี้ยแบบ เขาแบบทำให้คนยิ้มทำให้คนแบบ เขาเป็นคนดีอ่ะเขาไม่น่าไปอ่ะเขาแบบ
อ่ะ
จริง อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ครับ
วันนี้
ความรู้สึกของหลายๆคน
จริง เราหลายๆคนก็ตกใจ
บอลก็ไม่ได้มีโอกาสมาส่งนะแค่นครถูกต้องไหมแจ็ค
อะไรนะพี่
พี่
พี่บอล
บอลก็ไม่ได้มีโอกาสมา
บอลเชิญยิ้ม
ต้องกักตัวนี่เขากักตัว
ส่งนคร
คือ
ด้วย
คนล้วนแล้วแต่แบบคือผมก็ได้มีโอกาสโทรคุยกับทางคุณบอลนะฮะเพื่
ค่ะ
อแบบว่า อยากรู้ข้อมูลว่าแบบเป็นอะไรยังไงแล้วจะเอายังไงต่ออะไรเงี้ยเพราะว่า
อืมอืม
อืม
ก็ได้มีโอกาสคุยแล้วคุณบอลก็บอกว่าจริงๆอ่ะต้องขอโทษแม่มดดำด้วยที่แบบว่าอาจจะพูดอะไรได้เยอะแบบมากไม่ได้ให้กับรายการแฉเพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังแบบ เครียดมากแล้วก็แบบ พูดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ยครับเพราะว่าทุกคนแบบคุณแจงก็ร้องไห้เสียใจคุณแจ๊ส ก็มาไม่ได้เพราะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะฮะ
ใช่
คือ ทุกคนแบบพี่ป๋องก็พลโทรมาร้องไห้นะฮะแล้วก็พี่ป๋องก็ได้มีโอกาสไป คือทุกคนไปอ่ะคือรีบมันเป็นงานศพที่แบบ เฮ้ยกูไม่เคยเจออ่ะเป็น คือเข้าไปปุ๊บอ่ะพี่มด คือเขาห่อแบบห่อศพนะครับของน้าค่อมนะครับห่อแบบว่าอย่างมิดชิดนะฮะแล้วก็พอถึงปุ๊บเนี่ย เอาขึ้นเมรุเลยนะฮะแล้วก็ เขาเนี่ยสวดแค่ประมาณ10 นาทีแล้วก็15 นาทีแล้วก็เขาเผาเลย คือเราไม่ได้ญาติเขาแบบโดยตรงอะแต่เราอะรู้เลยว่าเขาแบบโอ้โหโคตรเจ็บเลยอะ ภรรยาเขาก็ ไม่ได้ไปงานศพ
อืม
อืม
ค่ะ
คือก่อนหน้า
อืม
คุยกับแม่เนี่ยบอกว่าแม่ใจเย็นนะ เดี๋ยวกลับมาค่อยมาทำบุญแล้วพี่มดรู้ว่า เป็นวันเกิดพี่บอลเลย แล้วก็ พี่บอลอ่ะมันเตรียมการตั้งแต่แรกแล้วตอนที่ยังไม่มีสถานการณ์โควิดอ่ะ ลูกเขยนะคอมแบบพี่แบงค์อ่ะ จะต้องบวชให้นะคอม
อืม
วันพุธ
อ๋อ
อืม
อืม
แล้ว
อืม
ลูก แทนพ่อ มันไม่มีใคร เลยแล้วผมเชื่อว่าหลายๆครอบครัว ที่ป่วยและประสบเกี่ยวกับโควิด -19 เนี่ยทุกคนคือน่าเห็นใจหมด แล้วผมอยากให้ทุกคนคือหลังจากเนี้ยป้องกันตัวเองให้ดีๆเลยเพราะว่า
อืม
ครับ
ไอ้โรคเนี้ยมันน่ากลัวมากๆ มันเสี่ยงไม่ได้แม้แต่นิดเดียว แค่ล้างมือ
อืม
พกแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสแบบมิดชิด มันแย่มากถ้าคุณได้มีโอกาสไป แต่คุณไม่ควรไปงานแบบเนี้ยมันคือผมไปแล้วผมรู้สึกเลยว่าแบบโอ้โหพี่แล้วตอนที่เขาเผาอะไรพี่มด เขาแบบ
อืม
ก่อนเวลานะจริงๆต้องเผาตอนช่วงบ่ายสาม เขา
อืม
พอปุ๊บสวด10 นาทีแล้วก็มีเชิญทำอะไรพิธีกับเอาผ้าไตรไปวางอ่ะแล้วก็เผาเลยพี่ แล้วก็แบบฝนตกหนักมากในตอนนั้น
อืม
ค่ะ
อ่ะฝนตกหนักมากๆคือน้าค่อมอ่ะเป็นคนรักครอบครัวมากๆผมอ่ะได้ร่วมงานกับเขาได้ถ่ายงานกับเขาเร็วๆเนี่ยคือบ่อยเลยผูกพันกับเขาแล้วทุกครั้งเวลาอยู่กับเขาอ่ะเขาดีมากๆเขาแบบ
อืม
อืม
เป็นผู้ใหญ่ที่แบบโอ้โหแบบ คนเข้าใจเลยแล้วคนรักเขาอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่า ตอนนี้ก็ขอให้น้าค่อมไปแบบ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะฮะแล้วก็ ขอให้น้าค่อมแบบไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าลูกสาวเนี่ยก็คือได้พูดกับทางผู้สื่อข่าวนะครับที่ได้ไปสัมภาษณ์ในงานเนี่ยว่าโอเค ว่าเขาเนี่ยจะดูแลทั้งแม่เอ๋แล้วก็น้องชายนะฮะแล้วก็ หลานเขาอะ น้าค่อมเป็นห่วงหลานมากหลานก็คือลูกของพี่ไอซ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยฮะก็คือ
ตอนนี้ครอบครัวตอนนี้ครอบครัวน้าค่อมที่ติดโควิดอ่ะยังอยู่โรงพยาบาลอยู่กี่คน
ตอนนี้รู้สึกถ้าเท่าที่จำได้ก็มีแม่เอ๋หรือ
มีคุณแม่
ผมยังไม่แน่ใจ detail ตรงนี้ครับแต่รู้แค่ว่า
รู้สึกจะมีหลานตัวเล็กอีกคนนึงถูกต้องไหม
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็มีกักตัวด้วยครับบักกักตัว คือตอนนี้
คือ
ญาติฝั่งนครอะครับที่แบบ
ค่ะ
คือมางานไม่ได้ครับก็คือ
กักตัวหมดเลย
แบบต้อง
ต้องกักตัวไม่ก็คือว่าแม่เอ๋ก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้คุณหมอบอกว่าอีก4วันเนี่ยจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ครับ
แล้วก็ด้วยน้องคือลูกคนเล็กอ่ะ
ครับ
น้องของไอซ์เนี่ยก็ต้องมีการกักตัว
อืม
ก็มางานศพคุณพ่อไม่ได้ก็มีวันงานศพเนี่ยก็จะที่สำคัญญาติๆก็มีแค่ไอซ์แล้วก็แบงค์
ครับ ก็คุณแบงค์สองคน
แบงค์
แค่
ที่มา
เป็น
นั้น 2
ได้
ลูกสาวกับลูกเขยเท่านั้น
คน ค่ะ
เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆ
ใช่แต่ว่า
ใช่
ไม่มีใครคาดคิด
ก็ต้องเป็นไปตามมาตรการ
มาตรการแล้วก็สาเหตุที่เขาไม่ให้ขึ้นไปที่เมรุหรืออะไรก็ต้องรีบเผาเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าแม้กระทั่งแบบเสียชีวิตแล้วเนี่ยการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
มาตรการ
-19 ยังทำได้
ยังสามารถทำได้
คุณหมอเขาก็จะบอกวิธีการในการสมมติว่าถ้ามีคนเสียชีวิตกรณีนี้จะต้องห่อศพอ่ะ3ชั้นด้วยกัน